สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนี่คือรายการเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านเป็นรายการใหม่ที่จะได้ถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆของท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามาหากท่านผู้ชมผู้ฟังมีเรื่องเล่าอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ทางแฟนเพจสแกรี่เรื่องเล่าโดยตรงทางทีมงานจะเรียบเรียงได้นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับเป็นประสบการณ์สุดหลอนของท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้ส่งเรื่องราวเรื่องนี้เข้ามาบอกว่าในสมัยหนึ่งที่เขายังเป็นเด็กได้ไปเก็บพุทราอยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งในหมู่บ้านปรากฏว่าดันไปเจอกับเรื่องราวสุดหลอนของการโดนผีเด็กในสวนพุทราหลอกเอาดวงวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในสถานที่สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนภพภูมิเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก่อนไปรับชมรับฟังกันควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆครับเรื่องราวเรื่องนี้ถูกส่งมาจากท่านผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งที่ไม่สะดวกให้เอ่ยนามซึ่งผมขอใช้นามแฝงว่าคุณกรณ์เนี่ยบอกว่าเขามีประสบการณ์สยองขวัญอยู่เรื่องหนึ่งที่จำมาจนถึงทุกวันนี้กับการพบเจอภูตผีในสวนพุทราแห่งหนึ่งในอำเภอจุดๆของจังหวัดอุบลราชธานีครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นนานมากแล้วย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. 2519 ตอนนั้นผมมีอายุ10 ขวบเกิดอยู่ในชนบทของภาคอีสานพ่อแม่มีอาชีพทำไร่ทำนาและทุกครัวเรือนในหมู่บ้านต่างก็มีอาชีพทำนาทำสวนกันซะส่วนใหญ่เรียนหนังสือก็เรียนในศาลาวัดอาศัยศาลาการประเรียนของวัดเป็นสถานที่เรียน หากทางวัดมีงานบุญประจำปีหรือบุญประเพณีก็จะหยุดเรียนชั่วคราวจนกว่าจะแล้วเสร็จงานบุญเพราะในสมัยนั้นชุมชนบ้านเรายังไม่มีโรงเรียนของรัฐบาลขนาดในอำเภอยังไม่มีโรงพยาบาลมีแค่สาธารณสุขหรืออนามัยสมัยก่อนในชนบทความเจริญยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้าน้ำประปายังไม่มีต้องอาศัยตะเกียงน้ำมันก๊าซหรือบางหลังคาเรือนไม่มีตะเกียงก็ใช้กระบองขี้ไต้แทนเพื่อให้แสงสว่างในเวลากลางคืนหมู่บ้านของผมมีประชากรประมาณ70หลังคาเรือนผมเป็นคนขยันช่วยพ่อแม่ทำงานถ้าเป็นหน้าฝนหลังจากดำนาเสร็จก็จะเอาควายไปเล็มหญ้าตามคันนา สมัยนั้นชั้นประถมมีแค่ป.4 คือภาคบังคับถ้าจบอยากเรียนต่อต้องไปเรียนในเมืองชั้นป.5 และเรียนต่อม.1 ถึงม.3 พอ7 โมงเช้าก็เอาควายกลับเข้าคอกเอาฟางให้ควายกินพอกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนหลังจากกลับจากโรงเรียนก็ขี่ควายไปเล็มหญ้าตามคันนาต้องคอยเฝ้ากำกับควายเพราะถ้าเผลอมันจะลงไปกินข้าวในนาทำแบบนี้เป็นกิจวัตรและในเย็นของวันนี้ก็เช่นกันหลังจากเลิกเรียนผมกับน้องก็ไปหาไม้หลัวหรือไม้ที่เขาตัดจนเหลือแต่ตอที่ตายแล้วเอามาก่อไฟผิงเพื่อไล่ความหนาวในตอนหัวค่ำฤดูหนาวปีนั้นดูเหมือนว่าจะหนาวกว่าทุกปี ซึ่งสมัยก่อนนั้นทางภาคอีสานจะหนาวมากหนาวเริ่มต้นตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีนั้นหนาวมากหนาวจนลูกควายตายซึ่งเป็นฤดูที่วัวควายออกลูกกันก่อนจะสว่างพ่อจะตื่นขึ้นมาประมาณตี 3ของทุกๆวันเพื่อจะมาแกะปอที่บ้านของผม นอกจากทำนาแล้วก็จะทำไร่ปอแก้วตัดมาปอกขายให้กับพ่อค้าคนกลางเอาไปขายในตัวเมืองอีกที ส่วนแม่ก็จะตื่นมาตำข้าวด้วยครกกระเดื่องที่ยืนเหยียบเอาพอตำแดกได้สักพักท่านก็จะตักขึ้นมาจากครกและร่อนเอารำเพื่อจะไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดผมมีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้เก่งอายุอ่อนกว่าผม1 ปีเรียกได้ว่าหัวปีท้ายปีว่างั้นเถอะในเช้ามืดของวันนั้นผมและน้องก็ตื่นลงมาผิงไฟและช่วยพ่อแกะปอลำปอแก้วนั้นมีประโยชน์หลายอย่างอาทิเช่นใช้เป็นเชื้อเพลิงใช้จุดไฟเพื่อให้แสงสว่างในยามกลางค่ำกลางคืนในช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนมกราคมอากาศหนาวเย็นมากหลังจากที่ช่วยงานพ่อแม่เสร็จแล้วน้องชายของผมมันก็ชวนไปเก็บลูกพุทราอยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ใสพี่ก้อนพี่ก้อนไปเก็บพุทราอยู่ที่สวนพ่อใหญ่ใสมากินกันไหมเมื่อตอนกลับจากโรงเรียนเห็นผลสุกเต็มเลยผมจึงตอบกลับไปว่าไปไปเดี๋ยวไปขออนุญาตแม่ก่อนว่าแล้วก็ขออนุญาตแม่ชวนน้องไปเก็บลูกพุทราโดยที่แม่นั้นก็อนุญาตเพราะไปเก็บอยู่ในตัวหมู่บ้านโดยคิดว่าอีกไม่นานชาวบ้านก็ต้องลุกขึ้นมาก่อไฟหรือตื่นมานึ่งข้าวตามวิถีชนบทแม่บอกกับผมและน้องว่าถือเอาลำปอที่แกะเปลือกออกแล้วไปเยอะๆนะจะได้จุดสองทางถ้าเอาไปน้อยจะไม่พอจุดผมและน้องก็ทำตามที่แม่บอกเดินสองทางและถือลำปอที่ปอกเปลือกออกแล้วไปคนละกำใหญ่มุ่งตรงไปยังเรือนของพ่อใหญ่ใสสมัยนั้นถุงหิ้วก็ยังไม่มีอาศัยผ้าขาวม้าห่อเอา วันนั้นเป็นวันเสาร์ขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่กลางหน้าผาบรรยากาศรอบกายค่อนข้างขมุกขมัวมีหมอกขาวลอยอ้อยอิงไปทั่วบริเวณขณะนั้นเป็นเวลา 3:30 โดยประมาณ เราสองคนพากันเดินถือรำปอติดไฟเดินไปตามทางเล็กๆสองฟากทางก็จะเป็นบ้านเรือนคนซึ่งบ้านแต่ละหลังก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่เพราะอยู่ในชุมชนอากาศหนาวจับขั้วหัวใจแสงเดือนสาดส่องลงมายังพื้นดินเสียงไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ขันกันรอบที่สองโดยปกติแล้วไก่ในชนบทจะขันบอกเวลาช่วง 1:00 จะขันรอบแรกเวลาประมาณ 2:30 จะขันรอบที่สองและเวลาประมาณ 3:00 จะขันรอบที่สามพวกเราสองคนเดินกันมาจนเกือบจะสุดเขตหมู่บ้านในแถวนั้นบ้านเรือนคนก็ค่อนข้างห่างกันสลับกับต้นยางน้อยใหญ่ที่ขึ้นเป็นแถบจนในที่สุดผมกับน้องก็มาถึงบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังหนึ่งสภาพตัวบ้านค่อนข้างเก่าเนื่องด้วยไม่มีคนอยู่มาหลายปีหลังจากที่พ่อใหญ่ใสหย่าร้างกับเมียด้วยปัญหาอะไรบางอย่างในครอบครัวแกและเมียก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางพ่อใหญ่ใสแกย้ายไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดทิ้งให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านร้างรอบๆตัวบ้านก็จะมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดซึ่งดูแล้วก็เหมือนกับบ้านผีสิงยังไงอย่างนั้นที่บ้านของแกนั้นจะมีต้นพุทราอยู่สองต้นอยู่หน้าบ้านหนึ่งต้นแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่รสชาติหวานต้นหลังบ้านอีกหนึ่งต้นลูกใหญ่มากรสชาติหวานเช่นกันดีที่ใต้ต้นพุทรานั้นมันไม่รกมากนักผมจึงปูผ้าขาวม้าลงบนดินให้น้องชายเก็บลูกพุทราที่มันสุกงอมร่วงลงดินอยู่ทางหน้าบ้านส่วนผมผู้เป็นพี่ไม่อยากให้น้องเข้าไปเก็บต้นที่อยู่ข้างในด้วยเพราะมันค่อนข้างรกเก็บได้แล้วค่อยเอามาแบ่งกันกินว่างั้นหลังจากบอกน้องเสร็จผมก็เดินจากน้องมาออกมาทางหลังบ้านบ้านพ่อใหญ่ใสแกมีรั้วรอบขอบชิดโดยแกตัดไม้ในป่าต้นเท่าโคนขาเอามาทำเป็นเสารั้วและเอาไม้ไผ่บ้านมาผ่าครึ่งมาทำเป็นราวโดยเอาตอกมัดข้าวมามัดติดกับเสารั้วต้นพุทราต้นที่น้องของผมเก็บอยู่ตรงประตูเข้าหน้าบ้านของแกพอดีเลยไม่มีปัญหาถอดไม้ไผ่ที่แกสอดตรงประตูออกก็เข้าไปได้ส่วนผมต้องเดินอ้อมมาทางหลังบ้านแกเพื่อจะหาทางเข้าไปรั้วแกก็มัดจนถี่ยิบเดินหาอยู่นานจนไม้ลำปอเริ่มไหม้ไฟเกือบถึงครึ่งพอดีเดี๋ยวไปเจอเสารั้วของแกต้นหนึ่งแกเอาไม้ที่เป็นง่ามฝังเป็นเสารั้วไว้แล้วเอาไม้ทั้งต้นพาดไว้ตรงง่ามเป็นมุมสามเหลี่ยมพอที่จะสามารถลอดเข้าไปได้เห็นอย่างนั้นผมก็มุดตัวเข้าไปครั้นเมื่อเข้าไปในสวนหลังบ้านของพ่อใหญ่ใส บรรยากาศที่ว่าหนาวเย็นอยู่แล้วกลับยิ่งเพิ่มทวีความเหน็บหนาวขึ้นไปอีกเท่าทวีคูณกลิ่นหอมอ่อนๆของหลอกลำเพยหลอกลำไยส่งกลิ่นหอมอบอวน ในบริเวณนั้นดูอึมครึมเพราะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่อาทิเช่นต้นมะม่วงต้นลำไยต้นขนุนและตรงนั้นพ่อใหญ่ใสแกปลูกต้นลำเพยไว้ตรงรั้วพอดีผมเอาไม้ลำปอที่เตรียมมาต่อไฟที่เหลือเพราะอันเดิมมันใกล้จะหมดแล้วเดินส่องนำเข้าไปใต้ต้นลำเพยต้นนั้นคุณกรณ์ยังเล่าต่ออีกว่าในขณะที่ผมกำลังเดินอยู่นั้นสายตาของผมก็เดือกไปเห็นอะไรบางอย่างสีดำๆมันกระดุกกระดิกไปมาอยู่ใต้ต้นลำเพยด้วยที่แสงสว่างไม่เพียงพอเดือนก็ถูกเมฆลอยมาบดบังอยู่เป็นช่วงๆและผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศรอบกายมันดูวังเวงน่ากลัวพร้อมกับอากาศที่เย็นเฉียบมากระทบตัวทำเอาผมขนลุกเกลียวไปตามๆกันผมได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นสุนัขมันคาบผ้าขี้ริ้วสะบัดไปมาหรือเล่นกับผ้าขี้ริ้วละมั้งผมไม่ได้สนใจคิดอย่างเดียวว่าวันนี้เราตื่นก่อนคนอื่นและมาเก็บลูกพุทราก่อนคนอื่นถือว่าโชคดีเราจะได้เยอะๆพวกเพื่อนๆมาเก็บทีหลังคงจะไม่ได้เท่าเราแน่นอนแต่หารู้ไหมว่ามีสิ่งน่ากลัวที่รอผมอยู่ผมเดินส่องไฟเก็บลูกพุทราได้มากพอสมควรจนเป็นที่พึงพอใจแล้วก็เดินส่องไฟย้อนกลับมาทางเดิมในจังหวะที่กำลังจะเดินผ่านต้นลำเพยหางตาของผมก็เดือกไปเห็นสิ่งเดิมที่คิดว่าเป็นหมามันมาเล่นกับผ้าขี้ริ้วในใจก็คิดว่าเอลูกหมาที่ไหนมันจะมาเล่นผ้าขี้ริ้วสะบัดไปมานานจังแต่อีกอย่างถ้าเป็นหมาไม่ลูกอ่อนแม่มันคงเห่าหรือไล่กัดพวกผมกับน้องไปแล้วก็เลยเอาไม้ลำปอในมือที่มีไฟติดอยู่ส่องเข้าไปหาสิ่งที่คิดว่าเป็นหมาแต่ที่ไหนได้คันเมื่อแสงไฟไปกระทบกับสิ่งนั้นกลับกลายเป็นเด็กอายุไม่เกิน7 ขวบเนื้อตัวขาวซีดราวกับศพแช่น้ำนั่งพับเพียบไม่ใส่เสื้อผ้าท่านั่งนั้นคือนั่งพับเพียบหนีบอวัยวะเพศของตัวเองไว้โดยไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงเอาเสื้อสีดำแขนยาวคลุมหัวไว้เสื้อนั้นเป็นเสื้อที่คนสมัยก่อนทอด้วยมือได้ย้อมด้วยน้ำคามในขณะนั้นก็มีเสียงคล้ายคนสะอื้นดังมาจากเด็กคนนั้นแต่ที่ผมจะได้เห็นต่อไปนี้มันทำให้ผมจากที่เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางกลับต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลเมื่อเด็กคนนั้นที่นั่งก้มหน้าอยู่ จู่ๆเด็กคนนั้นก็ยืดตัวขึ้นจนสูงเพียงหัวของผมราวกับหนังสติ๊กเด็กคนนั้นนั่งยืดตัวขึ้นยืดตัวลงอยู่อย่างนั้นผมที่ตกอยู่ในอาการตกใจจนสุดขีดผมสารภาพตรงๆเลยว่าตอนนั้นผมกลัวมากกลัวจนแทบฉี่ราดไม่นึกไม่ฝันเลยว่าชีวิตหนึ่งจะได้พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวขนาดนี้ผีเด็กคนนั้นมันค่อยๆยืดตัวเข้ามาผมได้แต่ยืนปากอ้าตาค้างทำอะไรไม่ถูกจนเมื่อมันยืดใบหน้าใกล้เข้ามาจนเกือบจะถึงตัวผมก็เริ่มได้สติเท่านั้นละผมร้องสุดเสียงว่าผีหลอกผีหลอกไม้ลำปอเอ่ยลูกพุทราเอ่ยทิ้งมันตรงนั้นวิ่งฝ่าดงหญ้าดงน้ำมาหาน้องที่เก็บพุทราอยู่ที่หน้าบ้านเจอน้องแล้วหันซ้ายแลขวาว่าจะไปทางไหนดีเพราะช่วงนั้นชาวบ้านยังไม่ค่อยตื่นกันเพราะยังดึกอยู่จะมีก็แต่ 2-3 หลังคาเรือนที่ลุกขึ้นมาเพื่อจะปอกปอหรือตำข้าวผมมองหาว่าใครจะช่วยได้ในขณะนี้อยากจะออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดพอดีมองเห็นแสงไฟบ้านของพ่อใหญ่ทองคำแกลุกขึ้นมาก่อกองไฟเพื่อแกะปอและลูกสาวของแกก็ตื่นขึ้นมาตำข้าวเลยพากันวิ่งไปทางนั้นอาศัยแสงไฟที่บ้านของแกซึ่งอยู่ห่างจากที่ผมอยู่ประมาณ400 เมตรพอเห็นดังนั้นก็พาน้องวิ่งไปในทันทีพร้อมกับตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกเสียงหัวเราะเย็นๆลังไล่หลังพวกผมทั้งสองมาผมกับน้องเลยพากันวิ่งหางจุกตูดผมออกก่อนส่วนน้องวิ่งตามหลังในขณะนั้นอะไรมาขวางหน้าผมชนหมดแหละวิ่งมาจนถึงบ้านของยายจงพากันรอดรั้วเข้าไปในบ้านของแกเพราะจุดที่ผมมองเห็นแสงไฟนั้นต้องผ่านเขตรั้วบ้านถึง3หลังคาเรือนและเรือนแต่ละหลังต่างมีรั้วรอบขอบชิดแต่ผมไม่คิดอะไรอีกแล้วรู้แค่ว่าต้องไปให้ถึงเรือนที่มีแสงไฟให้เร็วที่สุดผมและน้องพากันรอดพากันปีนรั้วอย่างทุลักทุเลบางครั้งก็โดนไม้เกี่ยวไม้บาดจนเลือดไหลซิบรู้สึกแสบไปทั้งตัวพอมาถึงบ้านพ่อใหญ่ทองคำแกเห็นพวกผมร้องเสียงหลงมาแกก็ถามว่าทำไมถึงวิ่งเสียงหลงมาแบบนี้ผมจึงเล่าสิ่งที่ผมเจอมาให้กับแกฟังแกก็ได้แต่ปลอบใจว่าผีเขาคงมาเก็บลูกพุทราเหมือนเรานั่นแหละดีแล้วที่เขาไม่แลบลิ้นใส่ ได้ทราบจากปากของพ่อใหญ่ทองคำในภายหลังว่าพ่อใหญ่ใสนั้นแกมีลูกชายคนหนึ่งอายุ7 ขวบแต่ลูกของแกไปขึ้นต้นพุทราแล้วตกลงมาคอหักตายครับผมได้ยินแกเล่าก็ขนลุกเลยทีนี้จากนั้นพ่อใหญ่ใส ก็ได้ฝังลูกของแกอยู่ใต้ต้นลำเพยข้างๆกับต้นพุทราที่คุณกรเข้าไปเก็บหลังจากที่ลูกของแกตายในยามกลางค่ำกลางคืนชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่ามีเด็กอยู่ใต้ต้นพุทราต้นนั้นอยู่เป็นประจำและพ่อใหญ่ใสเองก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันทำบุญตักบาตรให้ก็แล้วอุทิศบุญกุศลให้ก็แล้วแต่ดวงวิญญาณนั้นกลับยังไม่ไปไหนและอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้พ่อใหญ่ใสได้เมียของแกอยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้จนปล่อยให้เป็นบ้านร้างไปในที่สุดนับจากวันนั้นเป็นต้นมาคุณกรณ์ก็ไม่กล้าไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยเขาบอกว่าเข็ดจนตายแล้วคุณล่ะคิดว่าผีมีจริงเหมือนกันไหมถ้าชื่นชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณคุณกรณ์ที่ส่งเรื่องราวเรื่องนี้เข้ามาให้ทางทีมงานสแกรี่เรื่องเล่าได้นำมาถ่ายทอดหากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านไหนได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ก็อย่าลืมนะครับส่งกันเข้ามาได้เลยทางทีมงานรออ่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ